สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ มี ของใหม่มา ให้ดูกันอีกแล้วนะครับพอดีจังหวะปะหมอก ไป ออเดอร์ดาบจากทางพี่ประพจน์ เรืองรัมมาอีกแล้วนะครับพี่ประพจน์เพิ่งส่งมาถึงวันก่อนนี้เองนะครับ เอ่อยังไม่ได้แกะเลย ยังอยู่ในกล่องดีอย่างดีอยู่เหมือนเดิมนะครับส่ง อี เอ็ม เอส มานะครับก็ เดี๋ยวมา unbox กันนะครับว่า ข้างในเป็นอะไรไปดูกัน แพ็คกล่องมาอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส มา สงสัยแกอัดกาวมาอีกแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ดาบชุดนี้ได้มาแบบ บังเอิญนะครับพอดีว่าผม ไปดูใน Facebook ของพี่ประพจน์ แล้วก็ มีลูกค้าของพี่ประพจน์ เขาสั่งดาบชุดนี้ไว้แต่ว่า เขาไม่พร้อมที่จะที่จะรับดาบ ไปในช่วงนี้นะครับ ก็เลยพี่ประพจน์ก็เลยถามว่ามี มีใครจะสนใจ รับไปต่อไหม ปกติในเฟซพี่ประพจน์เนี่ยนานๆจะมีแบบนี้มาทีหนึ่งนะครับ เอ่อ ถ้าใครไม่อยากรอเป็นปีเหมือนที่ผมรีวิวชุดที่แล้วนะครับ ก็ต้องแอบไปส่องบ่อยๆนะครับ เผื่อจะมี หลุดมาแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญคือต้องรีบตัดสินใจด้วยนะครับเพราะว่า มันจะไปเร็วมาก นะครับ เวลา เวลามีดาบหลุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกินสิบนาทีครับมันก็จะมีคนรับไปแล้วนะครับ ผม ผมไม่ทันมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่รอบเนี้ยบังเอิญ ของมันจะเป็นของเราครับ ก็เลย ก็เลยทันนะครับเข้าไปดูทันแล้วก็แจ้งพี่พจน์ว่าเนี่ย เอ่อถ้าเจ้าของเขาไม่รับเนี่ยผมรับต่อนะพี่ แล้ว สักพักหนึ่งพี่พจน์ก็แจ้งมาบอกว่า อ่ะ ช่วย confirm หน่อยว่ายังไง ผมก็เลยได้ดาบชุดนี้มานะครับ แกะยากเหมือนเดิม อัดกาวมาอย่างแน่นนะครับ อ่าโอเค นี่คือแกะกันใหม่ๆเลยนะครับผมก็ เอาแกะพร้อมกันนี่แหละนะครับ อ่า ก็ในกล่องนะครับ กล่องกระดาษนะครับ บุโฟมหนึ่งชั้นนะครับ กระดาษแข็งบุโฟมหนึ่งชั้น แล้วก็ ตัวดาบห่อบับเบิ้ลมาอีกทีนึงนะครับ แพ็คอย่าง แน่นหนานะครับ ข้างใน มีฐานดาบมาด้วยนะครับ ซื้อดาบพี่ประพจน์อย่าลืม แกจะให้ฐานมา ตลอดนะครับ เอ๊ะ ข้างในอะไรอยู่อะไรอยู่ข้างใน อุ้ย อ๋อ อุปกรณ์ฐานดาบ นะครับ เป็นแท่นนะครับ แท่นแล้วก็ แล้วก็ขารับแดงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอแกะซองแป๊บหนึ่ง อ่า มาต่อกันนะครับ หลังจากที่แกะ กล่องออกมาแล้วนะครับ ก็ อันนี้ผมจะให้ดูตัวฐานดาบก่อนนะครับ ฐานที่ได้มาเนี่ย เราจะต้องมาประกอบเองนะครับ อุปกรณ์ที่มีนะครับ ก็จะมีที่ได้มาก็จะมีหนึ่ง ไอตัวฐาน ไอตัวขานี่เนาะ ขารองรับดาบ สองข้าง นะครับ แล้วก็ จะมีแท่นรับดาบนะครับ เอ่อ ฮะ นี่นะครับ รอบนี้พี่พจน์พันผ้ามาให้ด้วยสีแดงนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่ นะครับกำมะหยี่สีแดง แล้วก็จะมีสกรูเกลียวปล่อย มาตัวมาสองตัวมาให้คู่หนึ่งครับ สำหรับใช้ประกอบแท่นนะครับ เออไม้นี่สวยแฮะ ผมไม่ได้ถามว่าไม้อะไรนะครับ แต่ว่าสวย ลายสวยดีนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวประกอบให้ดูทีหลังนะครับ นี่ นี่คือดาบที่ได้ หลังจากที่แกะถุงพลาสติกออกแล้วนะครับแต่แกะบับเบิ้ลออกเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะมาพบถุงผ้านะครับ ที่ข้างในมีดาบอยู่ มาดูกันนะครับ อะไรอยู่ข้างในนี้ แกะพร้อมกันเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้แกะ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ๋อ ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ ดาบ ที่ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ดาบนี้ ดีเทล เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูใบดาบกัน <laughs> ดูนะฮะใบดาบ เดี๋ยวผมวางฝักดาบไว้ก่อนนะครับ ใบดาบนะครับ เป็นใบทรง ที่เรียกว่าดาบหลวงนะครับ หรือทรงหน้าจด ก็มีหลายชื่อนะครับ แต่ลักษณะนี้ก็คือว่าถ้าบอกว่าดาบหลวงก็เป็นอันเข้าใจกันนะครับ ดาบหลวง ในราชการกรุงศรีอยุธยา ตอนปลายนะครับ สังเกตตรงนี้ หน้าตรงนี้จะป่องขึ้นมาหน่อยนะเป็นเป็นเอกลักษณ์ของดาบทรงนี้ของของใบดาบ ทรงนี้ นะครับ ใบดาบชุดนี้ ใบยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จากจากจากตรงนี้จากประกันนี้ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ กรรมวิธีการจัดการเหล็กของพี่ประพจน์ของดาบชุดนี้คือ เอ่อเป็นเหล็กน้ำพี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตีทบ นะครับแล้วก็จัดการแบบฮอนซันไม ก็คือใช้ เหล็กยัดไส้ครับคือเหล็กสองชนิดก็คือประกบข้างแล้วก็ยัดไส้ด้วยเหล็กที่แข็งกว่านะครับ พอกัดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า ตรงด้านคมเนี่ยครับตรงบริเวณคมเนี่ย เอ่อมันจะเป็นถ้าดูดีๆมันจะมันมันจะแยกชั้นกันอยู่นะครับ มันจะเห็นเป็นเหล็กลายแล้วมันแยกชั้นกันอยู่นะครับ ดาบด้านคมจะเป็นเป็นเหล็กแกร่งส่วนไอ้ไอ้ตรงแกนข้างนอกที่เคลือบอยู่ก็จะเป็นเหล็กที่นิ่มกว่านะครับ ดาบเล่มนี้จัดการแบบมีวิธีการจัดการแบบฮอนซันไมก็คือว่า apply ใช้การจัดการเหล็กแบบญี่ปุ่นนะครับแบบเหล็กแบบดาบซามูไร มาทำนะครับ ส่วน fitting นะครับจะเห็นว่าเป็น fitting แบบ จะต่างกับดาบ ตัวก่อนนะครับก็คือว่าเป็น fitting แบบธรรมดาเลยจะไม่เห็นว่ามีคอบัวนะครับแต่ว่า fitting แบบนี้สามปล้องเนี่ย จะเป็นลักษณะ ของดาบอยุธยานะครับดาบหลวงกรุงศรีอยุธยานะครับก็คือจะมีประกันด้านบนแล้วก็จะมีตรงกลางแล้วก็จะมีข้างล่างมีปิ่นตรงปลายนะครับ ตรงกลางเนี่ย เอาไว้ทำไมนะครับก็ปกติกั่นของดาบดาบหลวงเนี่ยมันจะยาว ยาวลงมานะครับตรงปลายกั่นตรงปลายปลายด้ามเนี่ยมันจะมาอยู่บริเวณนี้พอดี เวลาใช้จริงใช้งานจริงนะครับเวลา ตัวคมมันกระทบเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวตัวด้ามมันแตกนะครับเลยต้องมีกันตรง มีประกันตรงนี้อีกอันหนึ่งมีปล้องตรงนี้อันหนึ่งนะครับเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือไม่ใส่ไม่ใส่ให้สวยใช้งานได้ คนโบราณเขาคิดมาแล้วนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็เป็นลายตะเข้ขบนะครับถักลายตะเข้ขบ เคลือบรักสูตรโบราณนะครับ อย่างดีนะครับ ดาบลักษณะนี้นะครับจะเป็นดาบใช้งานของทหารหลวง นะครับจะเห็นแบบจะเห็นว่ามันเรียบเรียบ เรียบแบบไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนะครับมันเรียบคือนี่นี่คือดาบใช้งานของทหารหลวง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาดู ฝักกันนะครับ ฝักทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ มีถักเชือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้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 แล้วก็เคลือบด้วยรักแบบโบราณทั้งหมดเลย นะครับ ผมสังเกตว่าตัวฝักเนี่ย พันด้วยผ้า ก่อนที่จะมีการเคลือบนะครับ น่าจะมีการพันด้วยผ้าก่อนผมก็ไม่ได้ถามพี่พจน์นะครับว่าฝักนี้ทำแบบไหน แต่น่าจะเคลือบน่าจะเอาผ้าพันก่อนแล้วค่อยลงรักอีกทีหนึ่งนะครับ เออแบบนี้ก็แปลกดีไม่ค่อยได้เห็นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรัดทองเหลืองรัดเงินหรือรัดหวายนะครับ แบบนี้ ต้องเรียนว่าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ก็ดีนะครับหมายถึงว่าผม หมายถึงลักษณะการใช้งานในอนาคตนะครับอย่างที่เราเคยเห็นว่า ดาบสมัยโบราณเนี่ยถ้าดาบอันไหนลงรักหรือด้ามตรงไหนอะไรอะไรลงรักไว้เนี่ย มันจะคงทนนะครับมันจะอยู่อยู่จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ในสภาพดีอยู่ ไอ้แบบนี้ก็น่าจะ อยู่ได้อีก หลายร้อยปีเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าดูแลดีๆนะครับอ้อนิดนึงกลับมาตรง fitting นะครับ fitting อันนี้เป็น วัสดุเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก แล้วทำให้เก่านะครับทิ้งไว้ให้เก่า เก่าให้มีสนิมก็คือทำให้แบบแบบคล้ายๆย้อนยุคนั่นแหละนะครับ ก็ ก็สวยก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ เรียบดี นะครับ ที่สำคัญคือ โลโก้ของพี่ประพจน์นะครับ ก็ยังคมเหมือนเดิมไม่รู้แกตอกยังไงแหละมันคมดี นะครับ น้ำหนัก เนื่องจากมันยี่สิบเอ็ดนิ้วอ่ะมันใช้ง่ายนะครับ ควงง่าย คล่องตัวดีนะ ผมว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วอะคล่องตัวดี คล่องตัวกว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นิ้วจะยาวไปนิดนึง เหมาะสำหรับเป็นดาบแบบประดับยศประดับบารมีมากกว่า แต่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย ผมว่าคล่องตัวดีมากเลย แล้วดาบแบบทรงหลวงเนี่ย เวลาฟันเนี่ยเนื่องจากหัวมันใหญ่อะหัวหัวมันหนัก แรงกระแทกโมเมนตัมมันจะมันจะสูงกว่าดาบทั่วไปอยู่พอสมควรนะครับ ก็วันนี้ก็มา unpack แล้วก็รีวิวเบื้องต้นดาบ ดาบหลวงใช้ในราชการกรุงศรีอยุธยานะครับ แบบดาบของทหารหลวงนะครับ ดาบใช้งานของทหารหลวงใบดาบแล้วก็ด้าม โดยพี่ประพจน์เรืองรัมย์นะครับ ช่างครูเรียกว่าอะไร อาจารย์ทำหลอมแล้วก็ทำดาบเหล็กน้ำพี้แบบโบราณนะครับก็อันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ ตีทบ การจัดการแบบซันไมฮอนซันไมนะครับยัดไส้แบบญี่ปุ่น ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังมีเวลาเดี๋ยวจะเอาไปเทียบกับดาบหลวงอีกสองแบบให้ดูนะครับ ก็คือแบบที่แล้วแล้วก็ของดาบตากสินบรรลือชัยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวทำมาให้ดูใหม่ได้ครับ ขอบคุณนะครับ